เข้าช่องเอาครับทำได้สวยบอลมาอยู่ที่พีรพัฒน์พีรพัฒน์ต่อมาให้กับทิติพันธ์ หาจังหวะล็อกเปิดมาเข้าช่องนี้มาแต่เพื่อนมาไม่ทันครับอ้าวพีรพัฒน์เอาบอลมาได้พีรพัฒน์แย่งเข้ามาพีรพัฒน์ไปเองโอ้โหไปสวยมากแล้วลูกนี้หาโอกาสยิงเรียบร้อยครับโอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับชุดสี่เกมนำชุดใหญ่ไปแล้วครับ
โอ้สวนมาเลยครับแบบนี้ จังหวะหลุดเข้าไปนะครับ โชทวีได้เฮก่อนแล้วครับฝั่งซีเกม อาศัยความเร็วและความเข้าใจในเกมที่มีมากกว่ากับระบบการเล่นนี้ครับ ไปเฉยเลยครับโอ้สามสี่คนของชุดใหญ่ครับปล่อยให้พีรพัฒน์ลุยเข้าไปได้ คือจังหวะพลาดของรุ่งรัตน์นะครับก็เป็น จุดหนึ่งที่ทำให้ชุดใหญ่นั้นไม่ตั้งตัวครับแล้วพีรพัฒน์ฉวยโอกาสดีครับ แล้วก็ไปยิงชนินที่เล่นชุดใหญ่แต่ว่าชุดซีเกมก็จะเป็นตัวหลักนะครับผู้รักษาประตู
แต่ลูกนี้ต้องชมเลยนะพีรพัฒน์
ครับ
แหวกเข้าไปนี่ต้องบอกว่าพลิกความคาดหมายของแนวรับด้วยนะครับชาววัดชาววัดออกซ้ายมาให้กับรุ่งรัตน์รุ่งรัตน์จังหวะนี้กระชากเข้าไปรุ่งรัตน์มีโอกาสสับไกลยิงด้วยซ้ายโอ้โหเรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์ครับรุ่งรัตน์ภูมิจันทึกโอ้ประตูแรกในทีมชาติครับ
ประตูแรก อาซีซั่นแต่ว่าสุดท้ายครับโชว์ฟอร์มดีแล้วก็ถูกดึงขึ้นมาติดทีมชาติชุดใหญ่ ครับการแทงทะลุช่องให้ เปิดกว้างนี่แหละครับจังหวะแบ็คนะครับมีปัญหาทางเอกชัยเนื่องจากว่าเจ้าตัวนั้นก็เล่นเกมรุกเป็นหลักอยู่แล้วถึงแม้จะมีความเร็วแต่ว่าการยืนตำแหน่งครับพอถูกสวนกลับแล้วพื้นที่เปิดมาก
คือไม่ใช่แบ็คอาชีพนะครับสำหรับทางเอกชัยสำเร เขาตำแหน่งจริงๆของเขานี่เขาจะเล่นเป็นปีกมากกว่า
ครับ
เนี่ยครับแล้วก็โดนเจาะจากทางแบ็คฝั่งเอกชัยสองครั้งนะครับแค่ไหนไม่เปิดลูกนี้ ไม่ผ่านนะครับสารวัตรอ้าวยังได้อยู่อีกครั้งหนึ่งเอาครับเดินหน้าต่อชนาทิพย์ออกบอลมาทางด้านขวาสราวุธเปิดลูกนี้เข้ามาแล้วก็เรียบร้อยครับเอาครับไล่ตามมาเป็นหนึ่งประตูต่อสองจากสารวัตรเดชมิตร
เพราะการเปิดของสราวุธต้องชื่นชมนะครับว่าเปิด วัดใจกับผู้รักษาประตูด้วยครับ
นี่เป็นภาพ super slow ที่เอามาให้ชมกันนะครับ
ครับ
ยกเท้านี่รอเลย
เสี้ยววินาทีเลยครับ
ไถมาเอาครับจังหวะนี้เปิดเข้าไปได้มงแล้วก็โอ้โหเรียบร้อยครับสองประตูต่อสองอดิศักดิ์ไกรสอน โอ้โหทำจนได้ครับอดิศักดิ์ โอ้
ดูนะครับการให้ โอ้โหแล้วเปิดโดย เอกชัยสำเรนะครับ น้ำหนักดีมาก โอ้โหแล้วโหม่งในมุมกริบเลยครับเฉียบขาดมากครับ ต้องชมครับทั้งคนเปิดแล้วก็ทั้งคนโหม่ง ประกบพลาดครั้งเดียวนะครับของอดิศรพรหมรักนะครับเสียประตูเลยครับ
หม่งได้คมจริงครับอดิศักดิ์ลูกนี้ วันนี้นี่ยังดูมีปัญหานะครับ กับการเล่นเหมือนกันเอาครับเกิกฤทธิ์ กระซิบกับปวินวัฒน์ก่อน จะเลือกยังไงครับจะเปิดพุ่งๆหรือว่าจะเลือกแถวสอง เกิกฤทธิ์ลูกนี้เปิดยัดเข้ามาโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ สามประตูต่อสอง
วางครับ โอ้การเคลื่อนที่ของปวินวัฒน์ครับ โอ้โหแต่ว่าไม่โดนนั่นจริงแล้ว
อืม
สกัดเปลี่ยนทางเข้าครับ
เหมือนสกัดเข้าประตูตัวเองมากกว่า ดูอีกทีครับ
โดยการนะครับ โอ้บอลผิดเหลี่ยมโดนทางเจนรบสำเภาดีนะครับลงมาช่วย เกมรับ
โอ้โห คือบอลนี่มันเหมือนมันโดนตอนเล่นเล่นเป็นปีกปกรณ์เปิดมาเอาแล้วครับลูกนี้ได้ยิงเนี่ยเนี่ยเรียบร้อยเลยครับปะพินโยอินพินิจครับโอ้โหยิงจนได้ สามสามแล้วครับ
ทำไปครับ โอ้จ่ายลูกนี้เห็นได้ไกลเลยครับว่ายืนอยู่ แนวรับของชุดใหญ่เนี่ยนะครับ เทกันมาด้านซ้ายหมดครับ
นี่นี่เป็นสองประสานของเพื่อนตำรวจนะครับ ทั้งปกรณ์เปรมพักแล้วก็พินโยอินพินิจโอ้โห นี่ ยกมือยกนิ้วให้สารวัตรสารวัตรจังหวะนี้ดึงจังหวะมาเอาครับออกบอลมาทางด้านซ้ายสราวุธพาบอลขึ้นไปยังใช้ความเร็วนะครับพาไปได้อยู่ล็อกหนึ่งจังหวะ จิ้มคืนกลับมาสารวัตรได้บอลโอ้โหค่อนข้างว่างให้ชนาธิปและชนาธิปจับแต่ว่าลูกนี้ไหลต่อมาอีกทีอดิศักดิ์เรียบร้อยครับสี่ประตูต่อสาม โอ้โหลูกนี้ไหลมาเป็นช่องเลยแต่ว่าชุดซีเกมไม่มีใครลง
ทำสมาธิได้ดีนะครับจังหวะที่ต้องเน้นนะครับ แก้บอลมาหลายจังหวะนะครับสุดท้ายหาจังหวะเอาจนได้ครับเนี่ยครับชนาธิป
โอ้โหแต่ต้องถามครับว่าแนวรับของทางชุดซีเกมเนี่ยไปไหนกันหมดครับ
ครับ
โอ้โหดูสุริยานี่เข้าไปโดนตวัดลอดขามานะครับแล้วอาทิตย์จะตามเข้าไปแต่ไม่ทันแล้วเพราะว่าอดิศักดิ์มา
ก็เห็นโจยต้องแก้ว่าจังหวะโดน